นี่คืออาหารเช้าของเรานะคะ ก็จะคงความเป็นเมนูเพื่อสุขภาพเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็จะมีน้ำพริก ผักที่สวนนะคะ ก็จะมีผักบุ้ง ยอดเสาวรสนะคะ แล้วก็อันนี้น้ำเต้าที่เราไปเก็บมานะคะ แล้วก็ปลา ปลานิลเผาเกลือ เนื้อเด้งๆ เลยค่ะ ข้าวเหนียวอัญชันอีกแล้วค่ะ ต้มจืดค่ะ ต้มจืด แล้วก็อันนี้หมกลาบปลาที่มันเหลือเมื่อวานนี้ต้มจืด ข้าวสวยไรซ์เบอร์รี่นะคะ เมนูเพื่อสุขภาพจริงๆ เลยค่ะ ดูน้ำพริกค่ะ น้ำพริกแบบบ้านๆ ใส่มะกอกด้วยนะคะ